เข้าต่อ
ต่อด้วยลากแป้งลงมาเลย
นี่วิ่งอยู่นี่แหละ
มาแล้วมาแล้วโอ้ใหญ่เว้ยเฮ้ยที่ตักมีไหมที่ตัก
โย่
เฉยเฉยเฉยเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นก่อนนะ
ให้มันขึ้นน้ำก่อนไม่ให้ขึ้นน้ำหัวลอยขึ้นมาก่อน
เออเกี่ยวปากนิดเดียวเนี่ยเอ๋ใจเย็นใจเย็น เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนาะจะกลับพอดีเลยด้วยไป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 
เด็บเหลือ
นิดเดียว
โอเค
นิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึง
เฉยเฉย ให้หัวให้หัว
ให้หัวเข้าก่อนนกละละ เกี่ยวนิดเดียวเนี่ยเอ๋ใจเย็นนะ
เดี๋ยวก่อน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 
ย้อนสายย้อน
ย้อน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 ไม่ได้
แม่งเอ้ยนิดเดียว
เข้าไปเนี่ยพันแล้ว
เอาเลยเอาเลยแหวงบ่ได้บ่ได้เดี๋ยวนะ
ใจเย็นอยู่โน่น
ได้อยู่ได้ เอาเลยเลย ย้อนสาย
ย้อนสาย
เอาเอาเลย
โอเค
จะกลับแล้วด้วย จะกลับแล้วด้วย
โอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ตัวที่โชว์
ไม่ใช่โอ้โห
เกี่ยวนิดเดียว
ดูลุงเอ๋มึงเอาเนี่ย
ปากเหนียวไม่รู้ล็อก
มามาถ่ายรูปไงเฮ้ย
สร้างภาพ
เปิ้ลนี่ปากเลยเอามา
โอ้ผม ผมมืออาชีพเลยออก
มือได้แรงกัด
อย่างนี้โคตรแทงเลยเดียว
จะกลับแล้วด้วยกินข้าวเสร็จก็จะกลับกันแล้ว
เอามา
เฮ้ยจับนี้ได้ไงเดี๋ยวก็บาดปาก
ไม่มืออาชีพเลยเออ
เอาจะคว้างเบ็ดก่อนนี่
เฮ้ยเฮ้ยมามา
ไม่ได้ไม่ได้ขอให้ถ่ายรูปก็ยังดี
เดี๋ยวมาถ่ายรูป น่าจะน่าจะ
ตัวนี้ประมาณสามโลแปด
ครับ
อ่าเดี๋ยว
ตัวนี้ประมาณสามโลแปด
มาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวช่างดูก่อน
กูบอกแล้วท่อนหัวมันจะเป็นของกู
สามโลกว่า
เห็นไหมเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวชูสูงหน่อย ไอ้เหี้ยแม่งมันจะกินแป๊บเดียวไอ้นี่มันใจเย็นเลย บอกแล้ว
สองโลครึ่ง
พอระวังรถนะ
สองโลหก ฮะ
ใช่ไหมใช่ไม่ใช่ ดูเลย โอ้หาลูกกลัวผม
ประมาณสามสามโลสามโล
สามโลพอดีสามโลพอดี
เอ๋
เออ
จะกลับอยู่แล้ว
เอาคนเอาคนกูบอกแล้วปลาเริ่มกินกันยังไง
มือมือมือจับ ปลาหำไปเถอะปลาหำ
สร้างภาพ
เอ้ย แรงอย่างเด็ดเลย